สวัสดีครับ Mister Tom Channel ครับ วันนี้ครบอีกหนึ่งปีละ มาเดินเที่ยวที่เครือสหพัฒน์ ศรีราชาครับ จังหวัดชลบุรี เป็นงาน ที่จะเอาสินค้าของในเครือสหพัฒน์เนี่ยเอาเอามาขายนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกเสื้อผ้า ถุงเท้า ไอ้พวกรองเท้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีรวมไปถึงพวก ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอ่อ มาม่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หลายอย่างครับ ของสุภาพสตรีก็จะมีเป็น ชุดชั้นใน ก็ เป็น เป็นของที่ผลิตในเครือสหพัฒน์เนี่ยครับ โอ้วิ่งข้ามถนนมานะ ตอนนี้ประมาณเกือบแปดโมงเช้าแล้วครับ ผม กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะฮะ ซึ่งปีที่แล้วผมก็ได้ทำคลิปไว้ตัวหนึ่งแหละ เอ่อ ที่ว่ามาเที่ยวเครือสหพัฒน์ครั้งที่แล้ว นะ ครับป้ายเขาก็จะบอกว่า saha group fair ศรีราชาครั้งที่สามสิบสองนะฮะ วันที่สี่ถึงวันที่หกพฤศจิกายนปีห้าเก้าครับ บางร้านก็อาจจะยังไม่เปิดนะฮะ เพราะว่าผมมาเช้าหน่อยไง ก็ขี้เกียจเดิน แบบแดดร้อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวไว้ไปถ่ายช่วงที่ว่าไปเดินเล่นมี คนเยอะๆหน่อยดีกว่าเนาะ ตอนนี้ผมเข้ามาในงานแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ
เอาเราเป็นอย่างที่ได้แยกได้แยกกันอยู่
ของ โปโล ก็ยังเช้าอยู่ฮะ บาง บางจุดก็ยังไม่ ได้เปิดทั้งหมด แต่คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับ งานนี่วันนี้ผมมาเป็นวันที่สอง ฮะ ซึ่งจะเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะอัพคลิปวิดีโอลงนะครับพรุ่งนี้ก็ยังมาได้อีกวันหนึ่ง แต่ของบางอย่างเนี่ยมันจะ คือหมดแล้วหมดเลยอะฮะ วันนี้ก็ว่าจะมาดูรองเท้าสักหน่อยนะฮะ เอาไว้วิ่งบนลู่นะครับ เนี่ยพวก เกี่ยวกับก๊อฟก็มี แล้วก็เป็นรองเท้า มันลดราคาแล้วนะฮะ เดี๋ยวไว้ต้องเข้าไปดูอันนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ
ประกาศจากกองอำนวยการนะคะเอ่อขอให้รถหกล้อนะคะที่มาส่งของนะคะ หมายเลขทะเบียน ห้าหนึ่งแปดพี
นี่เป็นนาฬิกา
ที กทมนะคะ
นะกำลังจัดของกันอยู่ครับ
แล้วก็ ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่สี่กทมนะคะ ขอให้ท่านขยับรถของท่านออกจากเอ่อ การจราจรนี้นะคะ เพราะว่ากีดขวางการการจราจรอยู่นะคะ ประกาศจาก
อัดคลิปวิดีโอพอดีอยู่เจอ แป๊ะน้องแป๊ะ ครับคุณแม่สวัสดีครับแป๊ะแป๊ะขอกอดที่แป๊ะ <laughs> สวัสดีครับโอ้โหเจอแป๊ะดูดแหนมครับโอ้โหครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปวิดีโอครับพี่
ครับถ่ายคลิปวิดีโอพี่ก็มี เมื่อกี้ เจอช่อง เจอแป๊ะดูดแหนมอุ้ยตื่นเต้น คือคือเราติดตามน้องเขาอยู่ฮะ แล้วก็ดูคลิปเขาประจำ ก็สนุกดีฮะ เป็นแบบแนววัยรุ่นวัยรุ่นนะนะทำอะไรแบบห่ามๆบ้างแต่ก็ ก็ชอบอะฮะ ก็ติดตามช่องน้องก็ได้นะครับแป๊ะดูดแหนมแล้วก็ยังมีช่องอื่นด้วย ตอนนี้ก็มีเรื่องอะไรนะทำกับข้าว ทำกับข้าวแล้วมันน่ารักตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะให้ ให้คุณแม่เขาชิมนะครับ <laughs> อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็นะฮะ น่ารักครับเจอตัวจริง เอามือถือถ่ายแล้วไม่มี ไม่มีที่จับเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยนิ่งเดี๋ยวต้องแนบกับหน้าอกไว้นะครับเดี๋ยวเอาแนบหน้าอกไว้ ปั๊บ นิ่งเลยฮะ ที่เห็นนะก็มีพวก อาหารกึ่งสำเร็จรูปต่างๆแล้วก็ เป็นพวก ซอสพวกอะไรเงี้ยก็สิ่งที่ เครือสหพัฒน์เขาเขาผลิตนะฮะก็เป็น เหมือนในส่วนของ เอ่อ กลุ่ม อ่าที่ทำการผลิตพวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วก็ ส่งออกไปขายอ่า อ่าเดี๋ยวดูเสื้อนะ เสื้อพวกนี้ใส่สบายดี เราไว้เดินมาดู ร้อยกว่าบาทนะครับ เข้ามาดู ตอนนี้ผมออกกำลังกายทุกวันนะฮะ คิดว่าตัวน่าจะเล็กลงและเสื้อผ้าน่าจะ ใส่ตัวเล็กลง ก็เลยยังไม่ค่อยอยากซื้อเสื้อผ้ากลัวซื้อไปแล้วมันจะหลวม <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว ฮะ เนี่ยเครื่องสำอางก็มี ฮะ ท่านสุภาพสตรีน่าจะชอบอยู่ เมื่อกี้เจอน้องที่บริษัทเขาก็มาเดินอยู่เหมือนกันนะ ก็ ถามว่าร้านที่ขายถุงเท้าอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปซื้อถุงเท้าไง ไม่รู้เดินเลยมายัง เขาบอกว่าอยู่ตรงเขียวๆห้องน้ำ ใกล้ๆกับลูกฟุตบอล ต้องลองดู บางอย่างมันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะแยก แยกช็อปกัน อย่างอยู่ตรงหัวมุมจุดหนึ่ง อยู่ตรงกลางจุดหนึ่งอยู่ตรง ท้ายจุดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ของบางอย่างก็เอามาลดราคาเยอะครับแต่ว่าบางอย่างมันลดแล้วก็ยังไม่ถูกอ่ะก็ยังแพงอยู่ นี่เห็นลูกบอลละ นี่ก็เป็นของ ของในเครือสหพัฒน์นะฮะยี่ห้ออะไรก็ดูดูเอาแล้วกันนะครับ ก็จะมีพวกลูกบอลลูกบาส ลูกวอลเล่อะไรต่างๆ นะฮะผมซื้อไปลูกหนึ่งลูกบาส หมาที่บ้านมันกัดเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปดูเล่นๆหน่อยฮะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเขาก็มีถ้าจะซื้อเขาก็จะสูบ สูบลมให้เลยนะครับ ลูก ทั้งเป็นหนังแท้ก็มีเป็นแบบยางนุ่มๆก็มีนะครับ
กัดน้องไงยี่พินอยู่ไหนไปบอกยี่พิน
ลูกเล็กๆก็มีนะ ของนะ น่ารักดี ร้อยห้าสิบบาท นะ ไม่ไม่ได้เตะบอลแล้วตอนนี้ฮะก็เลยเลยไม่ได้ซื้อไป พาท่านผู้ชมมาดู อ่า เดี๋ยวไปดูรองเท้าข้างในดีกว่า นี่นี่
สองร้อยห้าสิบเออแบบนี้แหละ
ดูรองเท้าวิ่ง
เข้าไปดูตรงนั้นแล้วใช่ป่ะ พอเขายื่นให้แล้วเนี่ย
รองเท้าครับ รองเท้า ฟุตซอล สตั๊ดนะฮะแล้วก็ มีเป็น เหมือนรองเท้าวิ่ง เนี่ยรองเท้าวิ่งก็เยอะครับ จะมาดูไปสักครู่เหมือนกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ ห้าร้อยบาทครับ รองเท้าสามร้อยแล้วก็เสื้อ สองตัวตัวละร้อยห้าสิบอ่า นะฮะ เป็น รองเท้าวิ่ง แทนแล้วก็ ไอ้กางเกงสองตัวนะครับ เอาไว้ออกกำลังกาย ตอนนี้ผมก็มาเลือกรองเท้าเอ้ยถุงเท้าแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยนะเต็มไปหมดเลย <coughs> ผมก็ยังไม่ได้เลือกฮะเดี๋ยว ต้องขอตัวไปเลือกนิดนึงนะครับ อ๋อเจอแล้ว เป็นสีขาว อ่าโทษนะครับ ห้าคู่ ได้มาห้าคู่ครับร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวรอจ่ายตังค์ตรงนู้นครับ อ่า ยังไงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ คนเพียบเลย สวัสดีครับ